เมาท์แซ่บเขย่าวงการนางเอกรุ่นใหญ่แอบมีกิ๊กไปทั่วทั้งที่มีแฟนอยู่แล้ว วงการบันเทิงมีเรื่องราวแซ่บๆข่าวซุบซิบเด็ดๆมาให้ชาวเน็ตได้เผือกกันไม่หยุดจริงๆ เพราะล่าสุดเพจ Facebook ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เปิดประเด็นของนางเอกรุ่นใหญ่คนหนึ่ง เธอเป็นมีภาพลักษณ์เป็นคนดีอ่อนโยนแต่จริงๆแล้ว เธอร้ายยิ่งกว่านางร้ายในละคร นางเอกรุ่นใหญ่รายนี้ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว แฟนรักแฟนหลงชีหนักมาก เปย์ให้ทุกอย่าง และนางเอกก็สูบเงินแฟนเก่งไม่แพ้กันรถหรูสปอร์ตค่ะ หนูชอบคันไหนพี่จัดให้ได้ทุกคัน นาฬิกาที่ว่าแพงทุกเรือนนางเอกที่ต้องมี ล่าสุดนางเอกก็ไปขอหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัทของแฟน ให้หลานตัวเองแบบหน้าตาเฉย แต่การมีแฟนที่ดีไม่ได้การันตีว่านางเอกจะรัก เอ๊ะ หรือว่ารัก แต่ก็รักตัวเองมากกว่า เพราะนางเอกรุ่นใหญ่ก็ยังไปจิจ้ากับคนอื่นอยู่ตลอดนะนางเอกรุ่นใหญ่รายนี้ชอบเล่น sex phone กับกิ๊ก โทร FaceTime ให้เห็นหน้า แล้วสำเร็จความใคร่ผ่านโทรศัพท์ บางวันแฟนไม่อยู่ นางก็ไปลันลากับคนอื่น ถ่ายภาพหวีดหวานลับๆ ไว้เชยชมกันยามคิดถึงบ้าง แต่ถ้าวันไหนแฟนจับได้ก็เลิกไปก่อน แล้วค่อยวนมาใหม่แค่นั้นเอง บางคนนางเอกก็อยากจะเลิก เพราะกลัวแฟนไม่โอเค แต่ก็ยังเลิกไม่ได้ เพราะเจอกิ๊กบางคนหัวหมอ เก็บภาพลับๆ ไว้รอแฉเป็นประกันไว้หมดแล้ว แบบกรรมใดใครก่อกรรมนั้นโดนแบล็กเมลด้วยภาพลับ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหน ชาวเผือกทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะกันดีๆเด้อ